เนี่ยตั้งแต่พ่อแม่ตายจากโลกนี้ไป ก็มีกันอยู่แค่สองคนสงสัยหนูเนี่ยจะได้ย้ายกลับมาทำงานที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับและที่สำคัญแล้ว คุณพี่วันเพ็ญอยากอยากมีตำรวจที่คอยดูแลไปตลอดชีวิตไหมครับ
อยากมีค่ะ
ไม่ใช่มึง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ
อยาก
นะ
แต้มเชียว
มาพูดกับพี่แบบนี้เนี่ย พี่ไม่มีเงินไม่มีทองพี่ไม่มีอะไรไปเปย์หนูเลยนะ
ไม่ต้องเอาอะไรมาเลยครับเอาชีวิตพี่มาให้ผมก็พอ
ตายแล้วโดนเด็ก
ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกทางโน้นไม่มีไม่เป็นไร
แฟนยังมี
ถึงอายุจะต่างกันบ้างแต่ก็ความรักไม่เป็นไร
รักคนแก่แบบพี่อย่าทิ้งคนแก่แบบพี่นะ
ทิ้งแน่นอนจ้ะ
มาเด็ก
ถ้าหากว่าคนอายุเยอะสวยขนาดนี้เห็นทีว่า ต้องให้คนแก่เขาเป็นอมตะไปกินเด็กแล้ว
โอ้โห
งั้นจะยอมกินเด็ก เป็นอมตะ
กินเด็ก กินเด็ก
เฮ้ยไม่กินเดี๋ยว เดี๋ยวท้องไม่ดี
ฉันท
มองจันทราเด่น
นวลแสงเห็นอารามตา
งามเสียจริงเจ้า ข้า จะลอยฟ้ามาถึงเมื่อไร
จันทรา
มองจันทราเด่น
นวลแสงเห็นอารามตา
งามเสียจริงเจ้าข้า จะลอยฟ้ามาถึงเมื่อไร
เจ้ายังเรา รอ
ให้เราลงชม
ยามดับ หายใจตร
อกระบมเพราะจันเจ้า
จันเจ้ายังเรา รอ
ให้เรา ลงชม
ยามดับ หายใจตร
อกระบมเพราะจันเจ้า
ลงคอย
กายตัวน้อย คอยชม
ยิ่งตรง
เพราะไม่สม ฟัง
จันทรา
เจ้าจะลอยฟ้า มาเมื่อใด
เห็นใจ
จะได้มุ่งหมายปองมา
จันเจ้ายังเรา รอ
เพ่งลอให้เราลงชม
ยอมดับ และหายใจตรง
อกระบมเพราะจังเจ้า
จันเจ้ายังเรา รอ
เพ่งลอให้เราลงชม
ยอมดับ และหายใจตรง
อกระบมเพราะจังเจ้า
อย่า มางอนะอย่ามางอ
ตัดพอเสียจริงนะแก้วตา
ก็กลัวจะช้ำวิญญา
รักแห่งเมกา
อย่ามา ที
เชื่อเถิดนะนะเชื่อเถิดนะ
เชื่อใคร
พี่ชายคนดี
ตราบจนสิ้นชีวิต
สองดวงชีวีจะไม่มีวันลาย
จันเจ้ายังเรา รอ
เพ่งลอยเรา ลงชม
ยามดับ และหายใจตรง
อกระบมเพราะเจ้าเจ้าเอ๋ย
จันเจ้า
เนี่ย
ยังเรา รอ
เพ่งลอยเราลงชม
ยามดับและหา
โอ้โห
ยใจ ตรง เป็นไร
ใจไม่ค่อยดีเลยสิ
แหม ไม่เป็นไรหรอก
อกระบม เพราะใจเจ้า
รักยอดเข้าใจกันครับ
นี่ถ้าเป็นบ้านกูท้องไปแล้ว และเขาสองคนก็ได้เสียเป็นผัวเมียมีลูกออกมาเจ็ดตัวท้วนยัง
คน
เหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วตอนนี้ยังมีภารกิจที่ต้องทำก็คือ หนูต้องไปปราบเสือพงก่อนรอก่อนได้ไหมอะ
พี่จะรอหนูแล้วกันนะเอาอย่างนี้ บ้านพี่เนี่ยก็อยู่แถวนี้เหมือนกันเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเดินทางเข้าไปในเมืองแต่ว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทงไปลอยกระทงกับพี่ก่อนได้ไหม
ได้จ้ะเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะ
จ้า